ใส่ไว้เดียวหกโมงแรงพี่น้อง ไม่ไม่ยาม ร้อนมาเท่าตัวนี้ หมานี่ไป เออเดี๋ยวมาเนี่ย ไปดูไปดูพี่น้องไปดู ไปดูตัวนึง นี่มันมา ใส่ไว้จ้ะเขาต้อง สามนาทีแล้ว แต่ละตัวนี้ติดอยู่บ่ ติดบ่ตัวนี้ โอ้ยสองตัวพี่น้องฟ้าเหลี่ยมมันสิฝนสิตก แค่นี้เหรอเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องอ๋อนี่รถมันรถแต่นี่เนาะ มันหลอนนี่เนาะ
แล้ว
มันสิตก ตัวเดียวมันติด ไอ้ตัวมันติด
ติดแล้วติดแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดแล้วบ่
ติดตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ อ๋อบังมา หาตัวไหนเป็นตัวไม่ติดตัวนี้
จัดผักเนาะ
ไว้นี่ละ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มายามเบ็ดอีกแล้วเด้อจ้านี่ใส่ไว้ หานบ่เป็นไดบ่ บ่ติดเนาะตัวนี้เนาะ หานบ่เป็นไดบ่ บ่ติดเนาะตัวนี้เนาะ นี่ คนพี่น้อง มันสิตก ตัวเดียวมันติด ไอ้ตัวมันติด
ติดแล้วติดแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดแล้วบ่ นี่ คนพี่น้อง เดี๋ยวมันติด โอ้ โอ้เดี๋ยวไปดุกตัวนึงพี่น้อง ตกตั้งแต่ของมองแรงลุ่มลุ่มเลย นี่ล่ะติดอีกบ่ นี่จะเดินไม่ติด นี่ล่ะติดอีกบ่ นี่จะเดินไม่ติด
ตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ อ๋อบังมา หานบ่เป็นไดบ่ บ่ติดเนาะตัวนี้เนาะ มาเลยบ่ เออเดี๋ยวมาเนี่ย ไปดูไปดูพี่น้องไปดู ไปดูตัวนึง
ปลาตัวนี้
โง่เด็กคนหน่อยตัวละ ปลาใหญ่กินปลาหน่อยพี่น้องเอ้ย
ตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ เอาบังมา
ปลาดุกปลาดุกน้อย
โอ้ยพี่น้องท่านสอนปลาดุกตัวนึงพี่น้องน่ะ โอ้ ฝ่าก็เหลี่ยมๆเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเจียงแล้วนะมันนี่
ยังห้อยติดอยู่โอ้ย ปลาคอปลาคอ
ได้บ่ล่ะ ได้ตัวเขาหน่อยบ่
โอ้ยปลาคอหน่อย
เออดีแต่ตัวเนาะเดี๋ยวคนเด็กเจียงเนาะ
ปลากิน
ใส่เลยจ้ะเขาลง พอนะ ติดบ่ ร้อนบ่เอาลงหันละ
ตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ เอาบังมา เจียงเลยเจียง มันก็สร้างก็ถือก็ได้มาก็ถือเอาเงี้ยน่ะไปไป พอนะ ติดบ่ ร้อนบ่เอาลงหันละ นี่ล่ะติดอีกบ่ ติดตัวนี้ไม่ติด เดี๋ยวมันติด โอ้
ปลาดุกปลาดุกน้อย
โอ้ยพี่น้องท่านสอนปลาดุกตัวนึงพี่น้องน่ะ โอ้ ฝ่าก็เหลี่ยมๆเนาะเป็นสิตก ตัวเดี๋ยวมันติดน่ะ ไอ้ตัวมันติด
ติดแล้วติดแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดแล้วบ่ ใส่ไว้เจ้าหกโมงแรงพี่น้อง ไม่ไม่ยาม ร้อนมาเท่าจังนี่ เจียงเลยเจียง มันก็สร้างก็ถือก็ได้มาก็ถือเอาเงี้ยน่ะไปไป หกโมงคนมันบ่ละเท่า
ปลา
ไป มึงกันนะ
เออ
โอ้เด็กปลาดุกเจอพี่น้อง
ยังห้อยติดอยู่โอ้ย ปลาคอปลาคอ
ได้บ่ล่ะ ได้ตัวเขาหน่อยบ่
โอ้ยปลาคอหน่อย
เออดีแต่ตัวเนาะเด็กคนเด็กเก่งเนาะ
ปลากิน
โอ้เด็กปลาดุกตัวนึงพี่น้อง ตกแต่แต่ของมองแรงล่มล่มเลย เดี๋ยวมันติด โอ้
ตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ เอาเบิ่งมา
ของเนาะ
หาตัวไหนเป็นตัวไม่ติดตัวนี้
จัดผักมั้ง
โอ้ ไว้นี่ละ นี่ ส่องกันพี่น้อง นี่ ส่องกันพี่น้อง
ปลาตัวนี้
โอ้เดี๋ยวเขาหน่อยตัวละ ปลาใหญ่กินปลาหน่อยพี่น้องเอ้ย
ปลามีสดมันมี
พี่น้องเดี๋ยวแกงแล้วนะมันนี่ ใส่ใส่เงี้ยไหมพี่น้องค่ะมันหลอนแล้วก็ใส่เงี้ยนะพี่น้อง พักเงี้ยไหม ล่มล่มคือฝนติดตกเนี่ยพี่น้อง ผ่าตก
ปลาดุกปลาดุกน้อย
โอ้ยพี่น้องท่านซ่อนผู้ดุกพี่น้องพี่น้องน่ะ โอ้ ฝ่าก็เหลี่ยมเหลี่ยมเนาะ เจียงเลยเจียง มันก็สร้างก็ถือก็ได้มาเดี๋ยวถือเอาเงี้ยมันน่ะไปไป ติดหมดตัวนี้ ปลาตัวนี้พี่น้อง
เอ
ติดแล้วติ้ดแล้วพี่น้องติดแล้ว
ย
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มายามเบ็ดอีกแล้วเด้อจ้านี่ใส่ไว้ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มายามเบ็ดอีกแล้วเด้อจ้านี่ใส่ไว้ โอ้เดี๋ยวปลาดุกตัวนึงพี่น้อง ตกแต่แต่ของมองแรงล่มล่มเลย ใส่ไว้เจ้าของมองแรงพี่น้อง ไม่ไม่ยาม ร้อนมาเท่าตัวนี้ ฟ้าเหลี่ยมมันสิฝนสิตก แค่นี้เราเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มายามเบ็ดอีกแล้วเด้อจ้านี่ใส่ไว้ นี่ล่ะติดอีกบ่ ติดตัวนี้ไม่ติด โอ้เดี๋ยวปลาดุกตัวนึงพี่น้อง ตกแต่แต่ของมองแรงล่มล่มเลย ใส่ใส่เงี้ยไหมพี่น้องค่ะมันหลอนแล้วก็ใส่เงี้ยนะพี่น้อง พักเงี้ยไหม ล่มล่มคือฝนติดตกเนี่ยพี่น้อง ผ่าตกโมงคนมันบ่ละเท่า
อืมปลาอะไร
ไป ไปมึงกันนะ
เออ
โอ้เดี๋ยวปลาดุกเจอพี่น้อง หาตัวไหนเป็นตัวไม่ติดตัวนี้
จัดผักมั้ง
โอ้ย ไว้นี่ละ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มายามเบ็ดอีกแล้วเด้อจ้านี่ใส่ไว้
ติดก่อน
มันไม่ได้ ตัวมันติดนี่ วางไปเลย วางไปเลย หาตัวไหนเป็นตัวมันติดตัวนี้
จัดผักนี่
โอ้ย ไว้นี่ละ
ตามตามนี่
ไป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  นี่เนาะ เอาบังมา
อ๋ อ
เจียงเลยเจียง มันก็สร้างก็ถือก็ได้มาก็ถือเอาเงี้ยมันไปไป ใส่ไว้เดียวหกโมงแรงพี่น้อง ไม่ไม่ยาม ร้อนมาเท่าตัวนี้ พอนะ จะติดบ่ ร้อนบ่เอาลงกันละ ใส่ไว้ก็เอาลงกัน
ปลาตัวนี้
โอ้เดี๋ยวพอหน่อยตัวละ ปลาใหญ่กินปลาหน่อยพี่น้องเอ้ย